สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ SOL ETH Luna และชิบะนะครับ อยู่กัน 4 เหรียญนะครับในคลิปนี้นะครับ มาเริ่มที่โซลาน่ากันก่อนเลยนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โซนะครับในช่วงนี้อาจจะมีการดีดตัวแถวแถว100 100 100ถึง104นะครับ100ถึง104ต้นๆนะครับ น่าจะชนแถวแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลุดลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้โซมองดูแล้วนะครับ อาจจะเป็นการลากขึ้นไปเพื่อเทขายนะครับ ผมยังมองว่าโซจะลงอีกประมาณ 2-3 ครั้งหนักๆนะครับ ตอนนี้ลงมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ เหลือครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 นะครับโอกาสที่จะลงมาครั้งแรกนะครับสำหรับโซนะ นี่นะครับ ลงมาจอแถว 77 นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ แถว 70 แล้วต่ำสุดจะเป็น 61 นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการคาดการไว้นะครับ ว่าโซจะลงมาที่ 61 นะครับ 61 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่ามันจะหลุดจุดสำคัญแล้วนะครับสำหรับโซนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับของเกี่ยวกับโซนะยังไม่ได้ซื้อแต่มีแผนที่จะซื้อนะครับ ผมก็มองว่ามีแต่ 3 ราคานี้ให้รอไป ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรหาเข้าเหรียญอื่นก่อนนะครับ เพราะมองแล้วดูอันตรายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุด 113 ขึ้นไปได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะตรงเนี้ยมันจะวิ่งไวนะครับมาเข้าแถว 113 ก็ได้ถ้าถึงตอนนั้นค่อยว่ากันนะครับ แต่เนี่ยถ้าเกิดหลุด 113 เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไป test เหนือ 130 ได้นะครับสำหรับโซนะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นไม่ได้มันโดนเทลงมาก่อนแล้วดูจากสภาพ BTC ด้วยนะครับ BTC เนี่ยจะพาลงแน่นอนนะครับ ดูจากสภาพ BTC นะ จะพาลงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ในคืนนี้อาจจะมีการเทซ้ำมาแถวตี 3เนาะแถวตี 3ผมมองว่าน่าจะอยู่ยากนะครับ อาจจะมีการเทซ้ำลงมา อาจจะไม่หนักพอนะ ลงมาทีละขั้นนะครับ ลงมาทีละขั้น แต่สำหรับโซอ่ะผมมองนะครับ เพราะว่า MA นะครับ MA 50/200 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสะสมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ยังไม่ตัดกันเลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอาการที่ดูลงแรงลงหนักนะครับ ลงแรงลงหนัก เคยเห็นบิตคอยนะเคยเห็นบิตคอยไหม สะสมมาตั้งแต่ต้นๆนะครับ ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ยาวนานมากนะครับ แต่พอตัดกันลงตรงนี้มันจะลงหนัก โซก็จะเป็นอาการเดียวกันนะครับ นี่นะครับ จริงๆมันลงมาหนักแล้วนะครับ ถามว่าถ้าตัดลงอีกก็ลงอีกประมาณถ้าสมมติเนี่ยลงมาประมาณ 80% นะ ลงอีกประมาณ 20% ลงอันนี้ลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะว่าตอนนี้ราคายังอยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งจาก200นะครับ จาก200นะครับ ครึ่งหนึ่งของMA อีกทีหนึ่งนะผมยังคาดการไว้นะครับ น่าจะลงมาแถว นี่นะครับ ถือว่าใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวดูของ Bitcoin ก่อน ตัวอย่างมันมีให้เห็นนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องหลุดลงมาแน่นอนนะเอาไม่อยู่แน่คืนนี้นะฮะ ผมดูจากหลายๆเหรียญนะแล้วมาประกอบกับ Bitcoin นะครับ สำหรับ อย่าง Ethereum นะครับ Luna อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้ผมมั่นใจว่า Bitcoin ต้องพาลงนะครับเพราะเป็นตัวเดียวที่จะพาเหรียญเล็กๆลงได้นะครับ แล้วก็สัญญาณของ Bitcoin ด้วยและสัญญาณของ หลายๆกลุ่มเหรียญเล็กๆนะ คือ มันถ้าใครดูทุกเหรียญนะใครที่ ชำนาญแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามผมนะครับบางคนก็เป็นถึงเจ้าของช่องหรือเป็นโค้ชเป็นอะไรผมก็ คิดว่านะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามมาเนาะที่ดูแนวทางของผมแล้ว คิดฟังที่ผมพูดนะว่าดูหลายๆเหรียญพร้อมกันเนี่ยจะรู้เลยว่าสัญญาณ มันมาแล้วนะครับมันมาแล้วจริงๆมันมาแล้วมันพร้อมลงไปนะครับ รอบนี้ผมว่ามองว่าเหรียญ เล็กๆนะครับ อาจจะหลุดโซนหลายหลายตัวนะเป็นบางตัวแต่อย่างเหรียญแซนมานากาล่าเนี่ย ผมมองว่า ยังกาล่านี่ยังต่อไม่ได้แต่แซนเนี่ยยังไม่ลงนะครับแซนยังไม่ลงมานาก็ยังไม่ได้ดูนะแต่เมื่อกี้คลิกไปดูแซนแล้วยังไม่ลงนะครับ ส่วนโซเนี่ยลงก่อนนะครับโซ ลูน่าเนี่ย โซกับลูน่า ลูน่าเนี่ย คือฐานมันขึ้นไปเวอร์เกินนะครับตั้งแต่10 ดอลลาร์ต้นๆนะครับทำให้ MA 50/200 มันตัดขึ้นไป มันขึ้นไปเยอะมากนะครับแต่กว่ามันจะลงมาก็ยากนิดนึงนะครับ แต่ด้วยกราฟนะครับด้วยกราฟและเขาเรียกว่าอะไรนะฐานนะครับ ด้วยกราฟกับฐานนะครับเดี๋ยวน่าจะมีลงหนักลงมาถือว่าลงหนักแล้วนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับครึ่งต่อครึ่ง100อ่ะขึ้นไป100อ่ะลงมาประมาณ60เลยครับ ก็สำหรับลูน่านะแต่ดูโซก่อนดูโซนะครับ ดูโซนี่ก็ถือว่าหนักกว่าใครเพื่อนนะครับเพราะว่าขึ้นจาก0จุดนะครับ ขึ้นจาก0จุดแล้วยาวเลยนะครับลากยาวมาเลยนะสำหรับโซลาน่านะครับ ผมมองว่ายังไงก็ต้องมีการลงหนัก หนักแน่นอนนะครับ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ก็คือตอนนี้มันก็หนักมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับ ดูกราฟกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะอาจจะลงมาอยู่อีก3จุดนะครับใหญ่ๆเลยก็คือถ้าใครรอซื้อนะรอได้แน่นอนนะครับโซอ่ะอย่างน้อยคือ ยังไง อนาคตมันก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีนะครับแต่ตอนนี้แค่ลงมาเฉยๆนะครับ ลงมาตามเกมเขานะครับ สูงสุด200นี่นะครับ ทำให้ผมมั่นใจนะครับสำหรับโซ จุดที่ต่ำที่สุดน่าจะเป็นจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลงต่ออีกนิดนึงนะครับตามฐานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูวงกลมไว้ให้นะครับนี่นะครับ ฐานนี้นะครับตัวนี้ก็จะต้องลงมาที่ฐานนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนจุดที่จะไป อนาคตเนาะอนาคตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือจะวิ่งต่อตรงนี้ นะครับ สำหรับโซนะ ในตอนเนี้ยผม คาดการไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใครที่ รอของ ราคาถูกนะถ้านับจาก 100% นะครับ อันนี้คือ50เนาะ ล่าสุดคือ50ต่ำลงมาก็25 20และ 0% นะ ก็คือเป็นราคาที่อยู่ใต้ก้นเขานะครับ สำหรับโซนะ ใครที่รอก็รอนะครับแต่ว่า ด้วย MA ที่ตัดลงมาแรงนะครับ แต่กว่าจะกลับตัวขึ้นก็ต้องรอดูนะครับถ้าใครยังไม่รีบรอไปก่อนสำหรับโซนะเดี๋ยวค่อยดูกันผมมองว่า MA ตัดลงเสียเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนกว่าๆนู่นนะ กว่าจะกลับขึ้นไปในยอดเดิมนะถ้ามาเข้าก่อนก็เสียเวลานะครับ เพราะว่า บางครั้งนะครับ ถ้า บางเหรียญอย่างโซถ้าตัดลงมาเนาะแต่ BTC อ่ะการตัดลงมาของ50/200 ของ MA เนี่ย ใช้เวลาอยู่ เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มกรานะครับล่าสุดเนี่ย ผ่านมาแล้วประมาณครึ่งเดือนนะครับหลังจากตัดกันลงมานะครับ ถ้าลุ้นกลับตัวขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะ ประมาณเกือบจะมีนาด้วยซ้ำนะครับถ้าเกินกลับตัวขึ้นไปนะ แถว 47,000 48,000 น่าจะเกือบ ไปปลายเดือนกุมภาแล้วนะครับ สำหรับ Bitcoin โซก็เพิ่งจะลงนะครับก็เลยทำให้อาจจะเสียเวลานิดนึงในการขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจาก เส้น MA ตัดกันนะครับ แนวรับนะครับที่ผมบอก ดูนะครับ จะตัดหรือว่าแค่สัมผัสแล้วขึ้นเลยก็เดี๋ยวรอดูเป็นอาจเป็น2กรณีนะครับ แต่ยังไงถ้าบิตคอยลงนะครับตอนนี้ผมก็ยังปักใจเชื่อว่า ถ้าบิตคอยลงก่อนนะครับอาจจะตัดจริงนะครับแต่ถ้าบิตคอยลากขึ้นไปนะครับก็ยังถ่วงเวลาได้นิดนึงยังไงก็ต้องลงมาอยู่ดีนะครับมันฝืนไม่ได้หรอก สำหรับโซเนาะ4ชั่วโมงเป้ารับก็79 70 61นะครับส่วนแนวต้านเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ไปต่อที่ Ethereum นะครับ Ethereum นะครับก็ตามเป้านะครับเนี่ย เกินมานิดนึงนะครับ 7-8 จุดนะครับตามที่ผมบอกไว้นะแนวต้านที่แข็งๆเนี่ยความจริงมองว่ามันน่าจะเลยไปแถว 2,800 ด้วยซ้ำนะครับแต่ทีเนี้ยไปไม่ถึงนะครับ ไปไม่ถึงนะครับโดนตัดหน้าซะก่อนนะครับแต้มบุญไม่ถึงนะครับ ก็ ไม่กี่จุดนะครับเทลงมานะครับ มาอยู่ตรงเส้นเหลืองนี่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับที่จริงนะครับ ใครที่มันหลุดลงมา 50% เลยก็คือ 2,577 นะครับ 2,577 เนี่ยถ้ามันเป็นแนวต้านเก่านะครับผมเคยทำไว้แต่ผมลบออกไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องลงมาลึกกว่านี้นะครับ ลงมาลึกกว่านี้จำขานี้ได้นะถ้าใครดูบิตคอยน์นะครับ จำได้เนาะ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับอันตรายนะครับ อันตรายคือ ถึงเราเทรดไปนะครับเทรดไปในราคาเนี่ย 2,600 ถึง 2,700 เนี่ย ต่อให้มันจะวิ่งขึ้นไปเกือบ 2,700 นะครับเดี๋ยวมันก็ลงมานะครับในราคาเนี่ยเป็นราคาที่ผมมองนะว่าอย่าเข้าไปล่อมันเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดออกไม่ทันครับ โดนค่าคูหนักนะครับ โดนค่าคูหนักจริงๆนะครับสำหรับอีเทเรียมนะฮะ ให้รอนะครับรอเป้าใหญ่ๆนะครับ 2,500 2,400 และ 2,300 นะครับถ้าต่ำสุดเลยใครจะรอ 2,277 ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับจุดสำคัญทั้ง 3.4 จุดนะครับให้รออย่างนี้นะครับก็คือให้มันหลุดลงมาแล้วรอดูสักระยะหนึ่งนะครับเพราะยังไงมันหลุดลงมาแต่ละจุดมันต้องทำฐานมันลงมาเทสหลายรอบแน่นอนนะครับ ถึงจุดนั้นพิจารณาเอาว่าจะเข้าก่อนแล้ว stop loss หรือเปล่าเงี้ยถ้าเกิดมัน retest ผ่าน test ฐานผ่านแล้วกลับขึ้นหลุดไปได้ขึ้นข้างบนเงี้ย ก็เราจะได้ในจุดนี้ แต่วิธีการก็คือถ้าผมให้มาอยู่3จุดเป็นแนวต้านแนวรับสำคัญเงี้ยเส้นสีเขียวเนี่ย บางครั้งนะ คือถ้าเกิดมันเทมาหนักๆอย่างบิตคอยน์เมื่อเช้านะครับ แนวรับบางจุดมันก็เอาไม่อยู่นะครับก็ต้องมาดูข้างล่างขึ้นมานะครับก็คือดูจุดข้างล่างก่อนคือให้มันลงมาถึงล่างแล้วค่อยไล่ซื้อขึ้นนะครับช้อนทีละไม้ทีละไม้ขึ้น แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันไม่ลงมาแบบสุดๆแบบนั้นนะค่อยๆลงมาแล้วพักฐานนะใครอยากจะเสี่ยงตามจุดแนวรับก็มี stop loss ไว้นะถ้ามันตัดก็ไปรออีกเป้าหนึ่งข้างล่างเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น จะเป็นการเทรดแบบ ป้องกันตัวไว้แบบ safe safe นะครับแบบ safe safe นะสำหรับ Ethereum นะครับ ถ้าดูจาก MA นะครับให้ผมจะดู MA ให้มันขัดกันนะครับ นี่นะครับ1ชั่วโมงนะครับถ้าเป็น 50/200 มันตัดกันลงไปแล้วนะครับแล้วไม่มีท่าทีว่าจะขึ้นแต่1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าดูอย่างนี้นะครับใช้เวลาไม่นานหรอกครับเดี๋ยวสักพักอาจจะหลุดลงไปนะครับถ้าเกิดมีการลากของ BTC ลงเนาะ ก็ถ้ามันตัดกันลงนะ Ethereum มันก็น่าจะลงไป หนักกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับเท่าที่ดูก็ อาจจะได้เห็น 2,400 2,300 ต้นๆนะครับต้นๆ ส่วน4ชั่วโมงนะครับยัง ลงต่ำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ โซก็จะประมาณนี้นะถ้าตัดลงมาอย่าง Ethereum นะ จาก 3,500 นะครับลงมาแถว 3,200 นะครับเส้นนี้คือตัดกันนะครับ ตัดกันมานะครับ ต้องรอดูนะครับ ไปดู MA 5/20 นะครับ มันจะขัดกันยังไงนะครับ ดูตั้งแต่1ชั่วโมงนะครับนี่1ชั่วโมงเหมือนจะตัดขึ้นนะครับ แต่ผมยังมองว่าไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว15นาทีก็ผ่านลงอยู่ดีนะครับเพราะว่าเนี่ย4ชั่วโมงเพิ่งลงเพิ่งตัดกันลงนะครับ ดูให้มันขัดกันหลายๆช่องทางนะครับ Bitcoin นะครับ เส้นของ Bitcoin จะไปก่อน Ethereum นะครับเนี่ย Bitcoin มันเลี้ยวลงแล้วนะ ส่วน Ethereum ยังไม่เลี้ยวลงนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับรอดูให้มัน หลายๆช่องหลายๆทางนะครับ ส่วนกราฟนะครับผมมั่นใจว่าต้องลงมาอยู่แล้วนะครับลงมาอยู่แล้วตอนนี้ก็แค่ขึ้นไปให้เสียเวลากันเล่นนะครับ ขึ้นไปให้เสียเวลากันเล่นยังไงก็ ต่ำกว่า 2,300 หรือประมาณ 2,300 นะครับดูจากขาแล้วนะครับ ถ้ามองเป็น ทรง ไม่มองดีกว่านะครับเดี๋ยวให้กราฟมันเกิดก่อนเนาะ เพราะยังไงก็ยังรอเป้านี้ไปต่อกันที่ลูน่านะครับ ลูน่านะครับ ใน4ชั่วโมงเนาะ ลูน่านะครับตั้งแต่เกิดสัญญาณขายใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะตั้งแต่100เนี่ย ผมบอกเลยว่าโดนลุม short ตั้งแต่100มาแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นจุดตัวอย่างนะครับคล้ายบิตคอยน์นะครับ ทำให้ลูน่าโดน short ไปแล้วนะครับเพราะว่า ยังไงเขาก็ต้องเก็บกำไรจากจุดนี้นะฮะเหมือนโซนะครับโซแรกๆเหมือนโซแรกๆเลยแหละลูน่าเนี่ย โดน short ลงมานะครับ short ลงมากระจายเลยนะครับก็คือตอนนี้ถ้าจะกลับตัวขึ้นไปคงยากนะครับ กลับตัวขึ้นไปแถว แถว 70-80 เนี่ยคงยากนะครับ เพราะถ้าขึ้นไป 70-80 ก็โดน short ลงมาอยู่ดีนะครับทำไมถึงโดน short นะครับ ก็ ถ้าทำขึ้นไป 70 โดนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าผมจะดู จุดกราฟให้นะครับ ว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันจะ short ตรงนั้นอีกนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับโซน่าจะวิ่งโซผมพูดผิดนะครับลูน่านะครับลูน่านะครับ จุดที่จะไปชนอีกทีหนึ่งก็คือ 51.2 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงอีกนะครับ แล้วก็ลงอีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงนะครับ ส่วนจุดแรกนะครับ จุดแรกที่ผมมองดูนะครับ ที่ยังไม่ลงมาก็คืออาจจะ ชนแถว 45 สักพักหนึ่งนะครับ แล้วหลุดลงมาแถว 39 นะครับ 39 เนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่มี มันมีฐานอยู่แบบลิบหลี่เลยนะครับ อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรงเนี้ยก็อยู่ในราคา 30 ต้นๆเลยนะครับสำหรับลูน่านะครับ ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดมี BTC ลากลงนะครับ ในรอบ 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วนในรอบวันนะครับ รอบวันมองว่ายัง sideway อยู่ในโซน 51 นะครับ ต่ำสุดคือ 39 นะครับ ผมมองไว้ 39 เลยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันหลุดในโซน 50% ลงมาอยู่ประมาณ 40% นะครับ ถ้าอาการที่หลุดมาอยู่ประมาณ 40% นะครับ ตัวอย่างนี้ให้เห็นอย่าง Bitcoin นะครับ ถ้าเป็นนับฟิโบช่องใหญ่นี่นะ ช่องสีแดงกับเหลืองเนี่ย ก็คือ เดี๋ยวก็ลงมาแถว 30% 20% นะก็คล้ายๆกันนะครับ กราฟเล็กกราฟใหญ่ เหรียญเล็กเหรียญใหญ่ก็ทรงก็ตามๆกันนะครับ มาดูราคาเนี่ยก็คือ 39 ใครที่ยังไม่ได้รับของนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาเล่นลูน่าเลยนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาเล่นลูน่าเลยนะครับ โอกาสที่มันจะลงต่อมันยังมีเยอะนะครับ ถ้าจะเล่นก็หา short แถวราคาสูงๆแล้วตั้ง stop loss ไว้ดีกว่านะครับเนี่ย อยากให้มันขึ้นไปแถว 31 ใช่ไหม51.9 ใช่ไหม51.9 รับแถว 50 51 นะครับ stop loss ไว้ 55 ไปเลยนะ เพราะยังไงก็ขึ้นยากนะครับ 55 ถ้ามันขึ้นไปก็ให้มันตัดไปเดี๋ยวค่อยไปลุม short ต่อข้างบนนะครับ ว่า จะไปสวนอะไรขึ้นไปมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญอื่นเนี่ยมันยังลงกันอยู่ อันนี้เป็นสาย short นะครับ เดี๋ยวก็รอต่อเนี่ย รอตบต่อนะครับ ลูน่านี่เป็นเครื่องมือ short แล้วครับ ตอนนี้นะ short จนน่าสงสารนะครับ จริงๆนะ แต่จริงๆแล้ว คือมันหลายคนเขาอิ่มกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยถ้าตั้งแต่ทำเพจมาผมก็ทำไว้ตั้งแต่แรกๆไปเลยนะ ตั้งแต่มันอยู่ราคา16 ดอลลาร์นะครับ ตอนนั้นนะ คือเห็นช้านะครับ เห็นช้านะครับ ก็ขึ้นไป ล่าสุดก็เป็น100นะครับ หลังจากนั้นผมก็มองแล้วจุดมันไม่ผ่านนะครับ ยังไงมันต้อง short ลงมานะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ โซลูน่าร่วมมือกับเว็บ3นะครับเพื่อสร้างกระเป๋าเงินในอุดมคติ ผมไม่ค่อยสนข่าวนะครับเดี๋ยวรอดูตรงจุด ส่วน เมื่อกี้โซลูน่าเนาะรอดูตรงจุดสำคัญนะครับก็คือ104นะครับ เดี๋ยวก็โดน short อีกนะครับ ส่วนลูน่านะครับ มันน่าเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวลูน่าก็ดูแถว51แล้วกันนะถ้ามีโอกาสขึ้นไปถึงนะครับเดี๋ยวก็โดน short ลงมานะครับ เดี๋ยวรอดูไปก่อนเนาะใครที่มาหาเข้าตรงเนี้ยหาเปิดลองเปิดอะไรแถวมันพุ่งมันพุ่งเนี่ยอันตรายนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ ในเวลานี้ถ้าลูน่า short ทันอยู่นะครับแต่ตัวอื่นนี่น่าจะหา short ไม่ได้แล้วนะฮะ BTC ถ้า short ได้นะครับให้ดูที่ 37,200 นะเมื่อกี้ไม่ได้ลงไว้ส่วนโซเมื่อกี้พูดไว้นะครับก็คือถ้าใครจะ short นะครับรอให้มัน กลับขึ้นไป test แถว104นะครับแถว104ผมไม่ได้ทำแนวไว้นะครับเดี๋ยวทำไว้ประมาณ105แล้วกันนะครับ โซ105นะครับส่วน Ethereum ถ้าใครจะ short นะครับ Ethereum เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 2,700 ต้นๆนะครับจะกลับไปไม่กลับไปไม่รู้นะครับแต่ ตั้งไว้ก่อนนะครับแถว 2,700 เนี่ยสาย short รออยู่นะครับ ก็ short แล้ว stop loss ด้วยนะครับลูน่าก็51เนาะ51ตอนนี้คืออยู่แถวยืนเหนือ 50% ของ Fibo เล็กนะ พยายามขึ้นไป test 51ก็ test ไม่ผ่านหรอกครับ ถ้าผ่านก็ ให้มันตัดไปนะครับ stop loss 54 55มันน่าจะขึ้นไปยืนเหนือ55ได้ถ้ามันผ่านนะ55เสร็จโดน short ต่อนะครับก็ไล่ short กันตาม เป้าเลยนะครับ นี่นะครับ2เป้า short นะครับเพราะว่าเป้าหมายล่างเลยนะครับก็คือ32ต้นๆนะครับสำหรับลูน่า ไปดูเหรียญสุดท้ายนะครับชิบะนะครับ ชิบะก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่โดน short นะครับโดนเทขายมาหนักๆนะครับเนื่องจาก เข้าไว้ตั้งแต่ 0.001 นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเห็นวานโพสต์อยู่นะครับ ก็มีหลายหมื่นล้านเหรียญนะครับ หลังจากเทขายค่อยๆเทลงมานะครับ ล่าสุดราคาถูกกดลงมานะครับ อันตรายพอกันนะครับเหรียญชิบะนะครับ คือตอนเนี้ยมันอยู่ในเส้นแบบ ยังไงเส้นอันตรายนะฮะ ก็เคยหลุดลงมาแล้วนะครับแต่อาการเนี้ยทำให้หลุดต่อนะครับทิ้งไส้ยาวๆเนี่ย แล้วขึ้นไม่ไหวอ่ะคล้ายๆบิตคอยนะที่ ดูตัวอย่างบิตคอยก่อนเนาะนี่นะ ทิ้งเส้นยาวๆไว้อย่างเงี้ย แล้วขึ้นไป sideway ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวสักพักพอขึ้นไม่ไหวเนี่ยลงหนักกว่าเดิมนะครับเนี่ย ดูบิตคอยไว้นะครับมันมีตัวอย่างให้หมดนะครับสำหรับ เหรียญต่างๆนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่มันมีตัวอย่างมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับทิ้งไส้เล็กๆไว้นะครับ ผมก็เลยมองว่าราคาต่ำสุด สำหรับชิบะนะครับ 0.00001556 นะครับประมาณ 1,500 ต้นๆนะครับ 1,500 ถ้าไปคูณเงินไทยก็เท่าไหร่ก็ลองว่าไปแต่เหรียญที่ไม่มีเหรียญไทยเนาะชิบะไม่มีนะครับ ก็ประมาณ 1,500 ต้นๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสจะเข้าเหรียญนี้นะฮะให้รอไปก่อนดูเชิงไปก่อนยังไงก็ ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดกลับขึ้นนะฮะกลับขึ้นไปอนาคตก็ดูรุ่งนะครับ โอ้แต่มันก็ขึ้นยากนะต้อง ฝ่า ฐานไปอีกหลายฐานนะครับ เยอะมากเลยนะครับถือว่า แต่ว่าระยะยาวนะครับใครที่ถือยาว เหรียญเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า Binance นะครับ เขาใช้เวลาถือมาครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีนะครับ ราคาถูกๆมากๆเลยนะครับซื้อเหรียญโอ้กี่สตางค์เองนะแต่พอเข้า Binance มาเสร็จนะครับ ก็ยังมีการเทลงมาอยู่ดีนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเพิ่มอีกนะครับคือ อยู่ใน ตอนทำเหรียญมาใหม่ๆใช้เวลาประมาณ5เดือนนะพอมาอยู่ Binance นะลงไปอีกใช้เวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนนะกว่าจะกลับขึ้นมาได้นะ กว่าจะกลับขึ้นมาได้แล้วหลังจากเนี้ยเดี๋ยวอาจจะลงมาอีกนิดนึงนะครับก็คือแถว 1,500 เนาะ แล้วก็ใช้เวลา ตาม Bitcoin แล้วกันขออนุญาตตาม Bitcoin เนาะตาม Bitcoin Ethereum นะครับ โอกาสที่จะกลับขึ้นนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อาจจะกลางปีนะครับ ที่จะได้เห็นราคาสูงๆอีกทีหนึ่งสำหรับชิบะนะครับแต่อาจจะไม่วิ่งยาวๆแบบแรงๆเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญที่ จุดทศนิยมเยอะนะครับกำไรมันก็เพิ่มเยอะขึ้นนะครับจากการซื้อเหรียญนะครับ เพราะว่ามันสวิงแรงนะครับ สำหรับ4เหรียญนะ4เหรียญที่ผมแนะนำมาเนาะก็ลองไปดูกันได้นะครับ ตามคำแนะนำนะครับ ลองดูกันได้นะครับถ้าใครมีอะไร อยากถามผมก็สามารถคอมเมนต์แท็กชื่อผมมาได้นะครับแอปแผนดีนะครับแผนดีนะครับ ตามชื่อช่องเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับสำหรับ4เหรียญนี้นะครับ ยังไงเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับ